สวัสดีครับ วันนี้โทรศัพท์ของผมก็มีการอัปเดตอีกแล้วนะครับ หลังจากไม่ได้อัปเดตหลายเดือนมากเลยครับ รู้สึกว่าอันนี้เป็นครั้งที่แบบเว้นนานมากอันนี้
Oh,
ก็
cak nak holy holy.
จะมาดูกันว่ามีฟีเจอร์อะไรมาบ้าง ก็มาดูพร้อมกันเลยนะฮะ
สิบเก้าศูนย์นาฬิกา
มันเป็นเวอร์ชัน
อัปเดตระบบรูปภาพ
Iyo.
หนึ่งสองห้าสองศูนย์เวอร์ชันเสถียรหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
Kacak kamu dah
จุด
tak tahu mua.
เดี๋ยวแป๊บนึง สิบสองอ่ะแป๊บนึง
สองมหัพภาค
สิบสองจุด
ห้ามหัพภาค
สิบสองจุดห้าจุด
สอง
สิบสองจุดห้าจุดสอง
มหัพภาค
จุด
ศูนย์
จุดศูนย์จุด
สระเอ
ฮะ
หนึ่งสองห้าสองศูนย์เวอร์ชันเสถียร
อ๋อ อันนี้เป็นเวอร์ชันก่อนหน้านั้น อันเวอร์ชันใหม่อยู่นี่
ย้อนกลับ สามสิบเริ่มการบันทึกหยุดอัปเดตย้อนกลับมีอะไรใหม่อยู่ในเพจเจอร์
Pula cak pula.
มีอะไรใหม่บ้างอะ
มี มีอะไรใหม่ miui V หนึ่งสองห้าสองศูนย์จุดบริการนี้มีอะไรอื่นๆเพิ่มเริ่มการบันทึกหยุดการบันทึก
อันนี้ยัง
อัปเดตย้อนสามสิบสี่เปอร์ย้อนมีหนึ่งสองอัปเดตอัปเดตเริ่มการบันทึกหนึ่งหยุดการบันทึกรูปอัปเดตระบบสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์จุล
ก็คือมีการอัปเดตนั่นแหละครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เมื่อกี้มันยังขึ้นอยู่แต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
ย้อน
เดี๋ยวถ้ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆผมก็จะมาบอกนะฮะ แต่ว่ามันมีเลขสามด้วยเมื่อกี้ แต่พอมันดาวน์โหลดแบบเนี้ย
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จุลภาคแถบความคืบหน้าย้อน
มันกลายเป็นไม่อ่านซะงั้นว่าเป็นเวอร์ชันเท่าไหร่อ่ะนะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรยังไงก็จะลง YouTube อีกนะฮะ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาผมโพสต์วิดีโอหรือว่า เอ้ยไม่ใช่โพสต์วิดีโอสิ โพสต์ตัวอักษรหรือว่าอัปโหลดวิดีโอนะ ไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าเราโพสต์อ่ะ
สี่ ย้อน
มันจะขึ้นหรือเปล่านะ แต่ก็กดเถอะนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเนาะ
เริ่มการบันทึก
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งนาทีหยุดการบันทึกรูปภาพ